สวัสดีค่ะ มาชวนเพื่อนทำบ้าบิ่นกล้วยน้ำว้า จะมีวิธีทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ปอกกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมค่ะ สิบ ลูก ขยำด้วยมือหรือใช้เครื่อง แบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก ได้กล้วยแล้ว ใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ห้าสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้า ร้อย กรัม แป้งมัน ห้าสิบ กรัม วันนี้ใช้กะทิกล่องค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ทยอยใส่ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆค่ะใส่มะพร้าวทึนทึกค่ะ ขูดเส้น ครึ่งลูก หรือใครจะใส่ทั้งลูกเลยก็ไม่ว่ากันค่ะ ตามด้วยงาขาว ยี่สิบ กรัม คลุกเคล้า คั้นกะทิ คั้นมะพร้าวไปเรื่อยๆค่ะ น้ำความมันก็จะออกมาอีก วันนี้จะใช้กระทะสี่หลุมแบบนี้ค่ะ จี่หรือว่าทอด บ้าบิ่น ทาน้ำมันก่อนค่ะ แล้วหยอดแป้งของเราลงไป หนาบางแล้วแต่เลยนะคะ พอเซ็ตตัวแล้วก็กลับได้ วันนี้จะใส่หน้าข้าวโพด หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หรือจะใส่อย่างอื่นเพิ่มอีกก็ได้ เผือกมัน มะพร้าวอ่อน ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าว่าไฟแรงแล้วมันจะไหม้ค่ะ กลับไปกลับมาได้ จีไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าสีจะเหลืองทองหรือว่าตามที่ต้องการ ค่ะ บ้าบิ่นกล้วยน้ำว้าสูตรนี้หอมกลมกล่อมอร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ